ฮัลโหลครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนการดาวน์โหลดและเข้าเล่นเกมกันนะครับ จี ที เอ Evolution ครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ หน้าเว็บไซต์ของท่าน หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ evolution จี ที เอ ดอท คอม เมื่อท่านเข้าไปเสร็จให้ท่านคลิกที่ดาวน์โหลดเกม ซึ่งท่านใดที่อินเทอร์เน็ตเร็วนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์นี้มาได้เลย เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ ก็จะมีเป็นตัวติดตั้งครับ ซึ่งเราจะเปิดให้ดูในโคโรนครับ นี่นะครับ จะได้ไฟล์หน้าตาประมาณนี้ครับ ท่านจะได้ไฟล์ เดี๋ยวผมหาไฟล์ให้ดูนะครับ ท่านก็จะได้ไฟล์ครับหน้าตาประมาณนี้ ท่านก็คลิกครับเลือก เลือกโฟลเดอร์จะติดตั้งครับ สมมุติผมเลือกไว้ในไว้ใน เดสก์ท็อปหน้าเดสก์ท็อป ผมก็คลิกแล้วก็ Impress ครับ เราติดตั้งจนเสร็จนะครับ ซึ่งในระยะการติดตั้งก็จะแค่แป๊บเดียวนะครับ เมื่อท่านติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ท่านก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้ครับ ซึ่งให้ท่านคลิกไป แซม อี เอ็กซ์ อี ครับ ใส่ชื่อของท่าน username ครับ username คลิกถูกนะครับ แล้วก็ไปเอา ไอ พี จากหน้าเว็บไซต์ครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น สองศูนย์สองจุดหนึ่งจุดสองจุดหนึ่งแปดจุดสองเก้า พอร์ต เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนเร็วๆนี้ครับ ไปเป็นเครื่องส่วนตัวครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใส่อันนี้ไปก่อนครับ แล้วก็กด แล้วก็ทำการเริ่มเกมครับ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นในโคโลเลยไม่สามารถเริ่มเกมได้ครับ เพราะว่าโคโลผมมัน เออเข้าเกมไม่ได้มันไม่มีการ์ดเสียงนะครับ นี่ถ้าได้มันก็จะเลือกโฟลเดอร์ ท่านก็เลือกครับ ไลดี ที่ Evolution ซึ่งเมื่อท่านได้แล้วก็กดเริ่มเกมครับ ซึ่งเมื่อท่านเข้าไปเสร็จแล้วก็จะมีให้ท่านใส่รหัสผ่านนะครับ ท่านก็ใส่ไป หลังจากใส่เสร็จก็ จะไม่กรอกข้อมูลแล้วกรอกตามความจริงนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่รับฟังเรา ขอบคุณครับ